ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบหนึ่งสอง ครับ สวัสดีครับผม Golf Music Shop นะครับ ก็วันนี้มาทดสอบลำโพง ML แปดสามหก หน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าดอกขนาด สิบห้า นิ้วนะครับผม มี wireless ไมโครโฟนนะครับ แถมสองตัวนะครับ แบบนี้เลยนะฮะที่ใช้พูดอยู่นะฮะ ฮัลโหลอ่า ที่ใช้พูดอยู่เลยนะครับ ที่แถมไปนะครับจำนวน สอง ตัวแบบนี้นะครับ คุณภาพเสียงดีนะครับ เพราะว่าเป็นคลื่นความถี่ใหม่ล่าสุดนะครับผม ฟังก์ชันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็มีบลูทูธนะครับ ยู เอส บี เอส ดี card นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมี volume ปรับแต่งเสียงต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมเสียงเบสนะครับ delay echo นะครับเบสไมค์แหลมไมค์นะครับเร่งเบาไมค์เร่งเบากีตาร์นะครับ เพิ่มมา สอง ช่องเสียบกีตาร์นะครับ เล่น folk song ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ และเพิ่มไมค์ได้อีก สอง ช่องนะครับ ปุ่มโหมดหรือว่าปุ่ม ดี เจ นะครับ เวลาเรากดนะครับ เปิดนะครับ มันจะตัดเสียงเพลงนะครับ ขณะที่เราพูดนั่นเองนะครับผมหนึ่งช่องสัญญาณเข้าและหนึ่งช่องสัญญาณออกนะครับ มีมาให้ครบครันนะครับ สวิตช์ปิดเปิดแบบสองทางใช้ไฟบ้านและไฟแบตในตัวนะครับ ช่องต่อแบตเตอรี่เสริมนะครับ ไปในที่ที่ไม่มีไฟสามารถพ่วงแบตเตอรี่รถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ เข้าได้ที่ช่องนี้นะครับ ไฟสถานะชาร์จต่างๆนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ช่องใส่แบตเตอรี่อยู่ด้านล่างนะครับ รุ่นนี้มีล้อนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย และมีหูจับด้านข้างนะครับผม อ่า ด้านล่างของเขาก็ยังมีช่องเสียบใส่ขาตั้งนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาสามารถใช้งานกลางแจ้งได้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ต้องการนำไปเปิดบูธนะครับ หรือว่าใช้ในงานพิธีต่างๆนะครับ ก็ เคลื่อนย้ายง่ายนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงดีนะครับ ไม่ว่าจะใช้ไมค์เปิดเพลงนะครับ ตอบโจทย์ในตัวเดียวนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อผมได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก ทุกท่านได้ของตรงปกแน่นอนที่สำคัญผมมีรับประกันให้ถึงหนึ่งปีนะครับ สนใจติดต่อ Golf Music Shop นะครับได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ อันนี้อุปกรณ์แถมนะครับ